3ม.เบลล่าถูกชาวเน็ตพูดพฤติกรรมไว้แบบนี้หลังต้องร่วมงานแบบซึ่งหน้ากัน ชาวเน็ตเว็บดังตั้งกระทู้ถามเบลล่าราณีและสามสาวมอมิวนิษฐา มากกี้ราศีและมิ้นท์ชาลิดาเตรียมออกงานร่วมกัน ในงานฉลองครบรอบงานวันเกิดช่อง 3 ในวันที่ 26 มีนาคมนี้ โดยทั้ง 4 คนยังถูกจัดให้อยู่สีเดียวกันด้วย งานนี้จะเกิดโมเมนต์ มองหน้ากันไม่ติดหรือเปล่า หลังจากเกิดดราม่านั่นโลกโซเชียลไปน่าเป็นห่วง จังด้านชาวเน็ตต่างเข้ามาถกกันเพียบเช่น เขาก็ปั้นหน้าใสกันมาหลายปีแล้ว ไหมล่ะแต่คนนอกเพิ่งมารู้ตอนมีคอนเทนต์มาทำไมออกมาอะ ทุกคนเป็นดารานักแสดง เรื่องแสดงเก่งอยู่แล้วค่ารางวัลการันตีทุกคน ในโลกนี้มีคำว่า professional และพวกนางก็อยู่วงการมานานจนน่าจะเข้าใจถึงตรงนี้แล้ว อยากให้เชิญดาวิมางานด้วยค่ะไหนๆก็เคยเล่นละครให้ช่อง 3 มาก่อนเนาะ นี่เชื่อว่าบอลเป็นมืออาชีพพอแยกงานกับเรื่องส่วนตัวได้ คิดว่าเขามืออาชีพกันพอแต่ใจลึกๆมันไม่เหมือนเดิมแล้ว และอื่นๆ และไม่นานมานี้มิว ขอโทษคิดน้อย ไม่มีเจตนานินทาใครโดยจากบท สัมภาษณ์นั้นอยากชี้แจงอะไรเกี่ยวกับดราม่าที่เกิดขึ้นบ้าง ตัวเราเองก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเสียใจมากๆค่ะเป็นอะไรที่เราไม่ได้คาดคิดว่ามัน